ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมช่อง 00X4 ZZX0 ครับ วันนี้ผมจะมา แป๊บนึงนะครับ ขอทำการตัด โอเคนะครับ ชื่อ map ว่า Zombie High Map นะครับ map ที่ผมสร้างเองเลยครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นนะ มา โอเคครับ โอเคมา เริ่มกันเลย อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เราสามารถ เข้าจากด้านหลังตรงนี้นะครับ ได้นะเฮ้ย ไม่ได้เข้าจากด้านหลังหรอ ไม่ใช่นะครับ เราเข้าจากด้านข้างตรงนี้นะครับ อ่ะ ซึ่งเราก็ขับได้นะครับ เก้าอี้นี้เลย ไป ส่วนต่อไปก็เป็นรถคันนี้นะครับ ทุกท่านน่าจะรู้อยู่แล้วครับ แค่เข้าไปหน้ามันก็ขยับก็ขับได้แล้ว Lamborghini ก็เข้าไปหน้ามันปกติครับ ไอ้ก็ปกติครับ ส่วนรถถังนี้มันไม่ธรรมดาครับ ถังนี้เราน่าจะเข้าได้แต่ข้างหลังอย่างเดียวนะครับ ซึ่งมันตัวในข้างในมันเยอะมากเลย ซึ่งกว่ามันจะเดินเข้าไปได้มันก็ยากลำบากเหลือเกินครับ มา เกมนี้ก็ยิงซอมบี้นะครับ แล้วก็มี KFC มี แมปใหญ่ๆเลยครับ แล้วถ้าใครสนใจ donate ก็สามารถกด donate ตรงนี้ได้เลยนะครับ donate ไม่กี่บาท คุ้มแน่ๆครับ โอเค แล้วก็จะมีไอ้พวกนี้เลยครับ เราสามารถกดเอาออกมาได้เลยนะครับ อย่างเช่นอาจจะเอาอะไรดี Robux อันนี้กัน กีตาร์ Robux นะครับ อะไรอ่ะ อ๋อ โน้ต นี่เราก็จะมีปืนนี้นะครับ ไว้จัดการซอมบี้ ของมัน ไปขับ Lamborghini ชมเมืองดีกว่าครับ เหมือนว่าจะขับในโทรศัพท์ไม่ได้นะ หรือเปล่า มันก็ขับได้แหละ นี่ไง ใครบอกขับไม่ได้ รถนี้ ถอยหลังไม่ได้ครับถอยหลังไม่ได้ เฮ้ย เราสามารถยิงอย่างนี้ได้ด้วยเฮ้ยทุกท่าน เดี๋ยวยิงได้ด้วย ทำไมคันนั้นยิงไม่ได้คันนี้ ยิงไม่ได้ นี่เราก็จะมีด่านประมาณนี้ ใหญ่มาก เฮ้ย ลืมรีวิวรถตรงนั้นเลย นี่รถไฟรถพังนะครับ ตรงนี้ นี่ เป็นรถ ที่ผมวางไว้ทำไมก็ไม่รู้ มันขับไงเนี่ยช่างมันเถอะ แต่อย่างน้อยผมก็รู้ว่ามันขับได้กัน ขับได้นะ ว่าแต่เมื่อไหร่ซอมบี้มันจะเกิดเนี่ย ตึกค่อนข้างจะสูงเลยแหละ เราก็สามารถเข้าไปได้ มันก็ไม่มีอะไรนะเข้าไปได้แบบนี้ จากตกแต่งเยอะมาก ข้างบน ชุบ เจ๊เดี๋ยวนะ รู้สึกแปลกๆเปล่าเมื่อกี้ ไม่แน่ใจนะครับทุกท่านรู้สึกเปล่า เฮ้ยมีไอ้ปืนใหญ่ด้วยเหรอ ใช่ปะ เหมือนจะใช้ไม่ได้นะ นี่ก็โรงเรียนเลยครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ โรงเรียนลอยฟ้า โอเคเดินสำรวจกันดีกว่า ก็งั้นนะ ยิงได้ปะไม่ได้อะ กระโดดออกหน้าต่างได้ปะ ไม่ได้อะ โหอุตส่าห์จะใช้ทางลัด ทำไมกระโดดไม่ได้ก็ไม่รู้ มันจะมีคนใจบุญโดเนทโรบัคให้เปล่ามันก็ไม่น่ามีหรอก นี่ร้านเนี่ย คู่แข่งกันเลยดู อยู่ใกล้ๆกันแท้แม็กกับ KFC คู่แข่งกันตลอดกาล นี่ปืน นี่ดาบ นี่ยานี่เจ็ตลิงยิงได้นะครับ ยิงยากหน่อยแป๊บนึงมันต้องกดค้างไว้นานหน่อย เนี่ยได้ละ อ้าวเฮ้ย อ๋อรู้แล้ว แค่กดค้างเอาไว้ อ๋อใช้อย่างนี้นี่เอง ที่เหลือเดี๋ยวท่านค่อยไปสำรวจเองนะครับ มาถึงไฮไลท์แล้วครับ ความจริงก็ใส่เพลงเข้ามาได้นะแต่ขี้เกียจใส่ดีกว่า มาดูนี่นะไฮไลท์ ระเบิดนิวเคลียร์ครับไป นี่แหละจะทำให้ตัวเซิร์ฟเละเลยครับ ตัวนี้แหละที่ผมได้ใส่มา เพื่อจะทำให้ตัวเซิร์ฟมันเละเลยครับ เละเป็นโจ๊กเข้าใจไหม เข้าใจไหม มันมาแล้ว ตูมมันระเบิดเรียบร้อย ตัวเรา ก็ได้หลุดออกจากร่างเรียบร้อย โอ้สิ่งของพังไปหมดเลยครับโอ้ค้างแลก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 โอ้โหขึ้นสนิมกันหมดเลย โอ้ขึ้นสนิมกันหมดเลยโอ้ โอ้แลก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  โอเคนะครับ เสียงดังอะ เสียงดังมาก โอ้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 มันระเบิดไม่เลิกเลย มันใหญ่มากใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โอ้โอ้ แลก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  ทำไมตัวผมมันเป็นอย่างนั้น Help me please เอาเป็น โอเคฟังเสียงตอนออกดีกว่า ไป อ้าวคราวนี้ไม่มีเสียงอะไรจากของมันเนี่ย โอเคงั้นเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ ถ้ามีคนใจบุญนะครับ ช่วยโดเนทให้หน่อย เดี๋ยวผมจะเอาไปพัฒนาแน่ นี่ผมไม่ได้หิวตังค์นะ ผมหิว Robux <laughs> มันไม่ได้หิวตังค์ผมไม่ได้หิวตังค์นะผมหิว Robux เฉยๆ ผมไม่ได้หิวตังค์จริงๆผมหิว Robux เข้าใจไหมทุกท่าน โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น แบบนี้นะ Zombie High Map นะครับ ให้เราทำการไปที่หน้านี้เลยครับ ไปที่ จุดจุดจุด3อันนะครับ แล้วเราก็ คำว่า friend นะครับ อ่ะ พอมาเสร็จแล้วกดพิมพ์ชื่อพิมพ์คำว่า00แล้วก็พิมพ์ใหญ่นะครับ X V I P อย่างนี้นะครับค้นหาเลยครับ อ่ะก็อันแรกเลยนะครับให้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดไปที่ Create นะครับ นี่จะเห็นว่ามันเป็นแมปอื่นอยู่นะแมปนี้คือความผิดพลาดจากผม คือผมไปแค่ทดลอง สร้างแมปเล่นๆดูเฉยๆผมไม่ได้มาแชร์นะครับให้เรากดต่อไปนะครับชุบ นี่ Zombie High Map นี่ครับ แล้วก็เราก็กดไปตรงนี้เลยครับ แล้วเราก็สามารถกดเล่นได้เลยครับ โอเค แค่สำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ